มาเต้นต่อมาเต้นต่อ
ผม เก้าอี้หายไปสามตัว
โอ้
เออ
ต้องแยกกันมากขึ้นแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลืออยู่หกตัวแล้วนะเก้าอี้หนึ่งสองสาม เอาเหลือห้าตัว
เออ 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 ดีบเหลือเกินหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผู้ท้าชิงมีอยู่สิบคน
ห้า อย่าเพิ่งดังอย่าเพิ่งดังนะลูกนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะหนูต้องหนูต้องเต้นกันนะ โอเคนะ โอเค มา อ่ะพร้อมแล้ว music มา
อ้าว music
เฮ้ย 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 เต้นด้วย เต้นด้วย ณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย เอาเต้นด้วยกันด้วยเต้นด้วย เฮ้ย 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 เอาเพลงดังเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้โห
โอ
ตกรอบไปอีก้ห้าคนแล้วครับ
สามสี่ห้า
ไม่เป็นไรเรามีลูกอมมาปลอบใจ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทแจกลูกอมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่าไปนั่งเชียร์เพื่อนต่อนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย